มาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีท่านครับผม สวัสดีแฟนคลับน้องโตโต้แล้วก็แฟนๆทุกท่านนะครับ หลับตาลงยังรู้สึก ท่ามกลางความอ้างว้าง ในหัวใจ ค่ำคืนยาวนาน กับความเดียวดาย และลมหายใจที่ว่างเปล่า อยากให้เธอได้สัมผัส กับความห่วงใย ที่มีให้เธอได้ยินเสียงของพระจันทร์ จะกล่อมเธอฝันดี ให้เธอได้รู้ตลอดไป ว่าทุกเวลา ที่เราห่างกันแสนไกล ยังมีอีกคำในหัวใจ ที่จะบอกเธอ ให้เธอได้รู้และเข้าใจ ว่าคิดถึงเธอ เมื่อเราห่างกันแสนไกล มีคำหนึ่งคำจะพูด ไป ให้เธอได้รู้ จะแทนความหมายความห่วงใย ฉันคิดถึงเธอ อยากให้เธอได้สัมผัส กับความห่วงใย ที่มี ให้เธอ ได้ยินเสียงของพระจันทร์ จะกล่อมเธอฝันดี ให้เธอได้รู้ตลอดไป ว่าทุกเวลา ที่เราห่างกันแสนไกล ยังมีอีกคำในหัวใจ ที่จะบอกเธอ ให้เธอได้รู้และเข้าใจ ว่าคิดถึงเธอ เมื่อเราห่างกันแสนไกล มีคำหนึ่งคำจะพูดไป ให้เธอได้รู้ จะแทนความหมายความห่วงใย ฉันคิดถึงเธอ เพราะฉัน คิดเธอ
ขอบคุณครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการหนึ่งครั้งนะครับผมเอฟรัฐพงศ์ครับ ขอบคุณครับ โอ้ยขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็น้องโตโต้นะครับวันนี้เราสองคนดีใจมากๆนะครับที่ได้มาร่วมมอบความสุขนะครับผ่านเสียงเพลงให้กับทุกท่านนะครับในWomen Inspire Playlist นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ The Mall Life Store งามวงศ์วานด้วยนะครับวันนี้ที่ได้ให้โอกาสพวกเราสองคนมามอบความสุขให้กับทุกท่านนะครับก็สำหรับเพลงแรกที่จบไปนะครับก็ชอบกันไหมฮะ เห็นร้องตามได้หลายคนเลยชอบมากเลยใช่ไหมฮะ ผมก็ชอบเหมือนกันฮะแล้วก็ดีใจ ชอบอะไรนะฮะ ชอบเอฟ ไม่เชื่อเสียงเบาไหนขออีกรอบเลย ขอบคุณครับ ก็ดีใจครับวันนี้ที่ได้เลือกบทเพลงนี้มาร้องให้ทุกท่านฟังนะฮะก็ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีทุกท่าน ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ด้วยนะครับมีถึงหรือเปล่า <laughs> สวัสดีครับผมก็ได้ยินเสียงนะครับผมคือเอฟรัฐพงศ์นะครับก็มาสามารถมาร่วมสนุกกันได้ที่บริเวณชั้น1ได้เลยนะครับเอ๊ะอันนี้ชั้น1กับชั้น G นะฮะ ชั้น1นะครับผมได้ยินไหมทุกท่านครับเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับผม ก็สำหรับเพลงต่อไปนะครับก็เป็นเพลงที่ เข้าในช่วงเทศกาลวันแม่นะครับวันนี้ก็ขอนำบทเพลงของพี่ก๊อตจักรพันธ์นะครับมาร้องให้ทุกท่านฟังชื่อเพลงว่าแด่แม่ครับ มอบให้กับแม่ๆทุกคนนะครับผม
แม่มีพระคุณอุ่นในหัวใจ โลกนี้ไม่มีแล้วใคร เหมือนดัง แม่ ความรักใครไหนที่ว่าแน่ ยังไม่เที่ยงแท้ รักของแม่เสมือนทอ แม่มีน้ำใจใหญ่เกินนาที เปี่ยมครันด้วยความหวังดี ล้นเต็ม ห้อง อันทุกภัยไหนจะมาต้อง สวงแม่ กันหอมทุกภัยมิให้บีทาแผ่น ดิน ยังมีถึงที่สิ้นสุด มหาสมุทร ยังมีฝั่งกักขัง คงคา อันพระคุณแม่ ประดุจดังห่วงเวหา ไม่มีขอบฟ้า เขตสวรรค์กั้นรักจากแม่ แม่คือพระพรหมอุดมพระคุณ เสมือนร่มโพค้ำจุนหนุนนำแผ่ ความรักใครไหนเกินคุณแม่ บริสุทธิ์เที่ยงแท้ รักแม่ต้องกตัญญู ขอบคุณครับ ก็ขอมอบเพลงนี้นะครับผมให้กับ แม่ๆทุกท่านนะครับผมเองก็ในฐานะเป็นลูกนะฮะก็จะกตัญญูให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะ แม่คือพระพรหมอุดมพระคุณ เสมือนร่มโพค้ำจุนหนุนนำแผ่ ความรักใครไหนเกินคุณแม่ บริสุทธิ์เที่ยงแท้ รักแม่ต้องกตัญญู แด่แม่นะครับผม จริงๆขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เพิ่งผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับก็สามารถนะครับเข้ามาร่วมสนุกกับพวกเราในลานบริเวณกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับผมก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับผม F นะครับมาจาก Golden Song Season 5 นะฮะ หรือเปล่า <laughs> ทำไมข้างหลังทำหน้า แบบเอ๊ะก็2กับ5แล้วกันนะครับผม ก็อะไรนะฮะ
ให้7อีกเหรอครับไม่โหเดี๋ยวคนสาปผมนะฮะแข่งเยอะเกินไปแล้ว <laughs> ครับผมก็เพลงแด่แม่เนี่ยก็ผมจำได้ว่าครั้งแรกที่ผมเคยร้องเนี่ยคือตอนหลังจากจบ Golden Song Season 2 นะฮะแล้วก็จำได้ว่างานแรกเนี่ยน่าจะร้องที่สยามพารากอนตอนนั้นนะฮะแล้วก็หลายๆท่านเลยเคยฟังผมร้องเพลงวันนั้นด้วยนะฮะก็ดีใจวันนี้ที่ได้นำมาร้องให้ท่านฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเพลงต่อไปเนี่ยก็เป็นเพลงที่มีจังหวะนะฮะสนุกสนาน ก็สามารถขยับกันได้นะฮะผมเพราะว่า2เพลงที่ผ่านมาเป็นช้าแล้วเนาะต่อไปเรามาขยับจังหวะกันนะฮะ มาเลยฮะไม่รักได้ไงครับ มา จะ มาลุก เธอ เธอก็ไม่สน ใจเธอนั้นผูกพันกับฉันอยู่ และเธอก็ได้ถามว่ารักเธอนั้นทำไมนะเธอน่ะอยากรู้มาไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงมาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เท่าไรฉันมีแต่เธอไม่เคยสนใครมาไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงเธอเจออย่างนี้แล้วฉันไม่รักฉันจะมีหัวใจไว้ทำไม ถ้าเจออย่างนี้แล้วฉันไม่รักฉันจะมีหัวใจไว้ทำไมสวัสดีครับ เธอเป็นคนน่ารักใครๆก็อยากมองอยากจะจับจะจองครอบครองแต่ใจเธอคนดีๆทั้งนั้นมาคอยคิดถึงแต่เธอดูเธอทางว่าเธอจะสุขล้นแต่เธอก็ไม่สนใจเธอนั้นผูกพันกับฉันอยู่ แต่เธอก็ได้ถามว่าฉันรักเธอไหมนะเธอน่ะอยากรู้มาไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงมาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เท่าไรฉันมีแต่เธอไม่เคยสนใครมาไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงเธอเจออย่างนี้แล้วฉันไม่รักฉันจะมีหัวใจไว้ทำไม เธอเจออย่างนี้แล้วฉั
ไม่รักฉันจะมีหัวใจไว้ทำไมอ่ะ
อ่ะ ฟรีสไตล์เลยนะครับพี่กดเอาเลยฮะ จัดเลยครับผม
ยอมเหรอครับผมด้านนี้ล่ะ อ่ะเจ้าอ่ะ
เอาเลยฮะ มีใครจะส่งประกวดไหมฮะ
แต่เธอก็ไม่สน ใจเธอนั้นผูกพันกับฉันอยู่ แต่เธอก็ได้ถามว่าฉันน่ารักทำไมนะเธอน่ะอยากรู้มาไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงมาไม่รู้อะไม่รู้อะไม่รู้เท่าไรฉันมีแต่เธอไม่เคยสนใครมาไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงถ้าเจออย่างนี้แล้วฉันไม่รักฉันจะมีหัวใจไว้ทำไมอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้ ถ้าเจออย่างนี้แล้วฉันไม่รักฉันจะมีหัวใจไว้ทำไมอ่ะไม่รู้ไม่รู้ ถ้าเจออย่างนี้แล้วฉันไม่รักฉันจะมีหัวใจไว้ทำไมอ่ะไม่รู้ไม่รู้ ถ้าเจออย่างนี้แล้วฉันไม่รักฉันจะมีหัวใจไว้ทำไมอ่ะไม่รู้ก็รัก ไม่รู้อ่ะก็รักอ่ะ ไม่รู้อ่ะก็รักอ่ะ ไม่รู้อ่ะก็รักอ่ะ
รักหรือเปล่านะ ขอบคุณครับผม โอ้สนุกกันมากเลยนะฮะเดี๋ยว ผมยังไม่ไปไหนฮะแต่ว่าช่วงต่อไปเนี่ยไหนใครพร้อมจะพบกับน้องโตโต้แล้วผมขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ